เฮ้ย ไว้แล้วไว้แล้ว มันคักเป็นพักกันเถอะ เป็นไดนี่พื้นเพียงแล้วลอยเลย โอ้ยบ่เป็นซาด บ่เป็นซาดบ่เป็นซาดโอ้ เอายันมามาบ่เป็นซาด เอายันมามาเอายันมามาบ่เป็นซาดบ่สมราคาคุยเลยมานี่ไกลออกมานี่มานี่ไกลออก ยัดคลิปเงาให้เบิ้งเลยเนี่ยเขาเจ้าอยากเบิ้งนี่ค้านสายตากรรมการ เอายันมามาลอยใส่ดูลอยพี่น้องคนเบิ้งได้นี่ ให้กัน ให้กัน พอเบิดเวลาแล้วเบิดโอกาสแล้วไปพูดไปทางพูด มามามาเร็วๆยันมามานี่เพิ่นถาเบิ้งอยู่นี่ อีกไกลเด้อ อีกไกล อีกไกล เออ อีกไกลบ่ต้อง รถแรงมาแล้วรถแรงมาแล้วรถแรงมาแล้ว เอาออกเอาออก เอ้ยซ้ำไก่เงา เรื่องซ้ำไก่เงาพี่นัทอย่าปาดให้เขาขึ้นให้เขาขึ้นให้เขาขึ้นบ่ต้องปาด วัดกำลังรถจะไปปาดได้นังเดี๋ยวนี้ ลอยลำไปเลยคุณ โอ้ตายห้ามรอบบันกันแล้วกูเลี้ยวบางแล้วบ่มีขั้นแห้งจะขั้นดอก โอ้ยบ่สมกับถาเบิ่งเนาะ บ่เป็นซาด บ่เป็นซาดบ่เป็นซาด อายคนอายคนเศร้าเศร้าโอ้ยกูอยากอายกูอยากอายบ่เป็นซาดแล้ว บ่แรงเพราะบันกันนะเรากูเบิ่งแล้ว ไหน โอ้มันโหดปานนั้นบ่
ไม่เอาไม่เอาไม่
เอาให้โอกาสอีกทีนึงเอา
ย่านปิวข้าม
พลาดบาดพลาดบาทเดียวปีนลงไล่เมบทั้งพี่ด้วยนี่
47ครับ40เหลืออยู่ได้พ่อเอ้ย
โอ้ปาดปาดปาดบ่แล้วดอก บ่แล้วดอกได้ปาดอีหลีละ มันโยกอยู่ตัวมันเหงามันอยู่ทางพ้น มันโยกอยู่ตัวเหงามันอยู่ทางพ้นนั่นโอ้ลอยเลยแบบนี้งามขนาดรูปนี่ไหม โอ้ โอ้ช็อตเด็ดอยู่นี่ว่าตอนมันลอยเห็นไหม ยาแบบนี้นี่ ออกมาออกมาออกมา
เอาไหมเอาไหม
ออกมาออกมามึงเอา รถตลาดเข้าไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าออกมาเอารถตลาดเข้าไปดูมานี่ไกล เอายกล้อ เอามันขาดเครื่องไปรอดนะ ก็ฟ้าคางคือแน่กิบฟ้าคางรุดกิบฟ้าคางรุด เอารถมันขาดเครื่องรถ ลงเข้าไป มันขาดเครื่องบุญ เอ้ย ไอ้เหี้ยได้ใจเลยวะ เฮ้ย ตามเข้าไป ไอ้ หางสามที่จริงมันหนักอยู่แล้วนะรถคูโบต้าหนักอยู่แล้วหางสามอีกมันต้องแห้งไม่ได้จริง กระต่ายสองกระต่ายสอง
เฮ้ยยาย
เอ้ย
กดขึ้นมาเอา
เอ้ยไอ้จันนี่แม่เลย กินไก่กระต่ายสองทางมาตรงทางบุญ กระต่ายสองทางมาตรงทางบุญอ่ะ เอ้ย เฮ้ย ตามกันไป
คนโดดแล้ว
เอ้ย โอ้ยรอหน้าลอยเวินเวินนอร่องเดือเจอมานี่ไกล มันขาดมึงดูรถ ให้มันห่างพี่ซื้อให้คันใหม่ภาษารถ
บ้านน้ำขาดก่อน
ตามกันไป ลงแล้วลงแล้วลงแล้วตามกันไป ให้มันขาดเครื่องรถพี่ซื้อคันใหม่ให้ ภาษารถซื้อ เอาไป
ป๊อกแขนมันป๊อกแขนแขนแขนป๊อกป๊อก
พอพอพอแขนสิหักพอ
แขนเสียแขนเสีย
ปาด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 ซะปาดซะมาปาดมาแล้วดอก
ยิบซ้ำ